คลิปนี้เกิดจากมีเพื่อนนะคะสอบถามนกมาว่า ถ้าเรามียิมโนเขียวแล้วนำไปตากแดดเนี่ยจะทำให้เกิดความด่างหรือว่ามีลายด่างเพิ่มได้ไหม วันนี้นกก็จะมาขอตอบในแบบของนกค่ะ ในกรณีที่ไม่มีความด่างโดยสิ้นเชิงเลย ให้เราจะเอาไปตากแดดยังไงนะคะ ก็ไม่เกิดด่างขึ้นมาแน่นอน แต่ก็มีบ้างสำหรับยิมโนที่ด่างอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราขยับเพิ่มแดดไปเนี่ย ก็จะเกิดสีด่างเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือต้นที่ด่างมาตั้งแต่เกิดนะคะ แสงแดดจะทำให้ด่างชัดขึ้นนะคะ อย่างเช่นไม้พอตนี้นะคะ ยิมโนพอตนี้ที่เพื่อนๆเห็น มีด่างอยู่ทั้งหมด 3 ต้นค่ะ ตอนเด็กๆนะคะ เล็กๆไซส์แบบนี้ เราก็อาจจะยังไม่เห็นแววความด่างที่เยอะนะคะ แต่เมื่อโตขึ้นมานะคะ ความด่างก็อาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็บอกไม่ได้นะคะว่าด่างเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะ เพราะว่าเป็นไม้เมล็ดนั่นเองค่ะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ ตอนเล็กๆเนี่ยด่างมีแค่นิดหน่อย แต่เมื่อโตขึ้นมานะคะ ได้ไซส์ขนาดนี้ ด่างก็เริ่มมาให้เราเห็น ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เกิดกับทุกต้นนะคะ ตอนนั้นนะคะ ต้นของเขาเนี่ยจะด่างแค่ประมาณนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็น ก็คือพูหนึ่งหรือว่า 2-3 พูเท่านั้นเองนะคะ แต่เมื่อโตมาบางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ อันนี้นกก็ไม่สามารถตอบได้ว่าด่างเนี่ยจะเป็นไปในทางทิศไหนนะคะ ก็ไม่มีใครนะคะฟันธงได้ 100% เพราะว่าเมื่อเขาโตขึ้นมาเนี่ยเราถึงจะเห็นความด่างที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนที่เพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงนะคะ ก็ต้องทำความเข้าใจไว้ในจุดนี้ด้วยนะคะว่าความด่างเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่ได้เนี่ยเราไม่สามารถฟันธงได้นะคะ แต่ถ้านำมาตากแดดโดยที่ต้นเขาเขียวอยู่แล้วเนี่ยไม่มีทางเลยที่จะเกิดความด่างได้นะคะ อย่างไม้เขียวต้นซ้ายนะคะ ใส่แดดไปแล้วนะคะ เพิ่มแดดแล้วก็ไม่มีความด่างใดๆ ในขณะเดียวกันนะคะ ต้นด่างต้นขวามือนะคะ ตอนแรกออกเป็นสีเขียวเหลือง แต่เมื่อเราเพิ่มแสงแดดเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นว่าออกสีชมพูเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยค่ะ แสงแดดทำให้เราเห็นความด่างชัดขึ้นนะคะ แต่ไม่ได้ทำให้ความด่างเนี่ยมากขึ้นหรือว่าเพิ่มขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ แสงแดดยิ่งเข้มก็จะทำให้เราเห็นสีของด่างของเขาเนี่ยเข้มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นยิมโนต้นนี้นะคะ โดยปกติถ้าแดดบางๆนะคะ ตรงสีที่เป็นสีส้มๆน่ะจะเป็นสีเหลืองค่ะ แต่เมื่อเราให้แดดเขายาวๆนะคะ สีก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มแบบนี้ ออกส้มแดงไปเลยค่ะ ใครที่ชอบสีจัดๆนะคะ ก็เพิ่มแดดไป ก็คือให้แดดยาวๆภายใต้การกรองแสงนั่นเองนะคะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนกได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ